สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นสิมาคั่วซี้นหมูใส่ ผักเด้อจ้าพี่น้องคั่วใส่มักเล่นนี่แหละพี่น้อง นี่ก็คือหมูแล้วก็มักเล่นเด้อพี่น้องที่อ้นสิเอามาผัด ใส่กับหมู ควันไฟเด้อพี่น้องเอฟเฟกต์ขนาดเลย <laughs> มีควันไฟนำ นี่ก็กระเทียมมีกระเทียมนำก่อนเราสิผัดเราก็ต้องเจียวกระเทียมใส่กับน้ำมันก่อนนะจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง
สลุงมายังนี่
มันเงียบ
มันเงียบพี่น้องเพราะว่ามันเงียบนะจ้าเพราะว่าสะอ้นสะอ้นเป็นหยังคือเงียบในห้องเพราะว่าสะอ้นเพิ่นบ่อยู่ <laughs> ออกมาเฮ็ดกับข้าวอยู่นอกแล้วก็เลยออกมาหาอ้นอยู่นอกพี่น้องอ้นสิเฮ็ดกับข้าวแล้วอ้นก็สิเข้าไปอยู่นำเพิ่นอยู่ในห้อง แพงบ่หึ
บาย
แพงบ่หรือบ่แพง
แพงอยู่
แพงอยู่ว่ะ แพงอยู่ แล้วก็มีผัก ที่เฮาสิผัดใส่ก็คือผัก กาดซ้อมเลยพี่น้องเด้อผักกาดซ้อมมันกับผักกันตุ้งบ่ อ้นก็บ่ฮู้ อ้นก็เอิ้นนำ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าผักกันตุ้งกันหยังพี่น้อง นี่ก็ผักหอมบัวแล้วก็มีหอมป้อมผักชีนะพี่น้อง แล้วก็มีหอมเปรย์ผักใบเลื่อยนะพี่น้องแล้วก็ สิเอามา ผัดตอน เวลาผักกันตุ้งสุกแล้วหมูสุกแล้วแหละเฮาผักเฮาสิเอาผักตัวนี้ลงน้ำหลังเด้อจ้าพี่น้อง นี่ไฟเฮาก็ลุกแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวอ้นก็สิทำการ ผัดเลยมาเบิ่งนำกันเด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อพี่น้องผม มากับพี่น้อง ดื้อขนาดได้นี่พี่น้องก็จอมป่วนขนาดเลยตัวนี้ ใหญ่โตอันใหญ่สองตัวเขาบ่ป่วนซ้ำตัวนี้ตัวนี้ป่วนแห้ง คนก็ได้ใส่น้ำมันเด้อจ้าแต่ใส่บ่หลายพี่น้องมันสิมันเกินนะนะผัดกินกับข้าว คนบ่มักกินมัน หม้อฮ้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมเจียวกระเทียมให้มันเหลืองๆก่อนเด้อจ้า อ้นก็สิเอาหมักเล่นลงกับเนื้อหมูเด้อจ้า คั่วให้ หมักเล่นกับหมูสุกเด้อพี่น้องอ้นสิใส่แบบนี้แบบเดียวบางคนก็สิเอาหมักเล่นลงน้ำหลังเลยพี่น้องเด้อแต่อ้นสิผัดใส่กันเลยอ้นบ่มักแบบอยากให้หมักเล่นมันเปื่อยๆ เวลาเรากินมันสิออกแบบ ส้มๆนะเปรี้ยวๆนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เนื้อหมูเฮาสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวอ้นก็สิทำการปรุงเลย อ้นก็สิใส่น้ำตาลเด้อจ้า ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย ใส่แม็กกี้ ใส่น้ำปลา เพราะว่าสุกแล้วพี่น้องแล้วเราก็สิเอาผักลงเลยบัดนี้ เราก็ใส่ผักเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ผักลงไป เฮ็ดเมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ อากาศนะพี่น้อง เริ่มดึกแล้วก็เริ่มหนาว เริ่มดึกแล้วก็เริ่มหนาว เพราะว่า วังแรกนี่ยังพากันเปิดพัดลมอยู่เลยพี่น้อง คือว่าร้อนๆ มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องลดหุ่นใช้งานดอง พากันกินข้าวเจ้า กินเฉพาะมื้อนี้แหละ มื้ออื่นเลยได้ข้าวเหนียวอยู่พี่น้อง มีแต่อ้นกะมื้อเช้านี่ก็แล่นน้อยหนึ่งพี่น้อง ออกกำลังกายน้อยหนึ่งลิ้นนะห่วงพี่น้อง ให้ลดหน้าท้องแน่ ลิ้นกีฬาไปนำ เพื่อฮอดมือดองมันจึงจะได้ใส่ชุดงามๆ อ้นลืมใส่แป้งนัวด้วยพี่น้อง อ้นลืมใส่ผงชูรสเดี๋ยวอ้นจะใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรส พอพี่น้อง เดี๋ยวหัวโปก ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อ้นก็สิใส่ผักหอมบัวเด้อจ้า จะได้หอมหอม มีผักชีผักคนลาวจะเอิ้นผักหอมป้อมพี่น้องแต่คนไทยเอิ้นผักชี เดี๋ยวมีผักใบเลื่อยผักใบเลื่อยคนลาวเอิ้นผักหอมเปรย์เลยพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่ง ตอนกินได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง อ้นก็สิมาซอยหมักเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดพริกน้ำปลาพี่น้อง เฮ็ดพริกน้ำปลา มีดกับข้าวดีดี เฮ็ดพริกน้ำปลากินกับข้าวเจ้ากินกับผัดผักกันตุ้ง ใส่หมู ใส่ซี้นหมู
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดียามมื้อแลงกินข้าวเด้อจ้าพี่น้อง
พริกน้ำปลาได้นี่แซ่บบ่
วันนี้น้องนัดมาร่วมกินข้าวกับสาวอ้นพี่น้อง
น้องนันมากินข้าวพร้อมพาน้ำเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง
อืมแซ่บอะไรสาวอ้นเลย
สังเกตเบิ่งข้าวน้องนัดนะ
นั่นแหละเพิ่นสิเพิ่นเป็นสาวต้องรักษาหุ่นบ่คือเฮาผู้เฒ่าแล้ว
เออสิเข้าสามสิบแล้วเฮากัน มาเด้อจ้ามาทุกคนทุกคน เอฟ ซี
ถ้าผู้ใดรักษาได้ก็คือเป็นการดีเนาะรักสวยรักงามไว้ก็ดี เฮาเพิ่นเฮ็ดบ่ได้บัดนี้
อันนี้
มันหิวจ้ะพี่น้อง
เป็นได้ผัดผัก แซ่บบ่น้องนัด
แซ่บเลย
อ่ะเล็งใส่หมูก่อนรถ
อืม
อืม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 กีตาร์ลงลงลง ลงกันนะมึง
อ้าวเผ็ดนี่เผ็ดคักเลย
น้ำเผ็ดเนาะ
เอากินไหมนะน้ำ
พริกน้ำปลา
มักเผ็ดเลย
เผ็ดได้ใจพี่น้อง
อ้นน้อยพากินข้าวเจ้าพี่น้อง
ลดหุ่นใส่อัน งานดองพี่น้อง
ลูกงานดองกินข้าวยังแมลงจะว่าไง ว่าแล้วว่าบ่กินนะอ้น
ก็เพชรใจใจขนาดพริกน้ำปลาพี่น้อง
บ่คันบ่เฮ็ดเฮาก็บ่กินก็ได้
แม่น
เนาะ
มันมันนั่นเลย
เห็นมันเห็นดอกอะยะ
อีพ่อแล้วไปซื้อหมี่ให้เรา กำลังเจียดหมอละครอ่ะเออกินข้าวแม่วะไปกินมาก่อนแม่วะ
หึกินหมี่มาแล้วบ่นี่
ย่างกำลังเจียดหมอฮ้อน
มันยังลูก
เป็นอะไรคะ มากินข้าวน้องลุง มากินกับน้องกับปูบ่
ห้องซะจนแม่ตกใจ มันเงียบ สาวโอนไปเฮ็ดของกินอยู่ มันครัวผู้แม่อาบน้ำ แล่นไปหาน้าสาวเพิ่นอยู่ครัว
แพงนะ ก็คือฮะ น้องฮอตต้อ ก็คือ
อืมตอนอยู่นะเนาะ ปลูกกันเด้อขอตัว
ขี้มูกน้อยปะ
น้อย
ขี้มูกน้อยแล้วอ้นพี่น้องใกล้สิดีแล้ว
มันย่อยลายแล้วก็สิดีแบบ
เพราะว่าเราไอแตกเลย
อืม สามสี่มื้อเราเป็นเนาะ
เป็นทิศแล้วเนาะเป็นมัน
อืม
นั่นแหละก็
เป็นอาทิตย์แล้ว
มาเถอะโอนเถอะ เฮ็ดขักอะไร
มักกะวันซืนนี้ วันซืนนี้ แบบเฮาก็บ่ได้พักผ่อนแน่นะอ้นถ้าแม่นได้พักผ่อนเต็มที่นั่นเช้าไวเลย ในพัด มันกวนผู้นี้กวนแล้วก็ เลยพัก
อยากปลุกเจ้าอยู่จะนอนให้เจ้าพักผ่อนเต็มที่ก่อนนะ ลุกมากับประเทศคลิปเตรียมตู้
อืมนั่นแหละ
ป้าให้นอนเลย
เลย
มื้อนี้มีแฮงเลย
นอนแต่เช้าพู้นบ่
มื้อเช้านี่นักหัวแฮงไปนั่งคุยกับ น้าสาวน้อย ขอตัวก่อนเด้อวะไปพักผ่อนก่อน
แซ่บพี่น้องมาเด้อจ้า เผ็ด เผ็ดเอาเลย
แบ่งมาให้ได้กินกับปลาบ่
เบิดใจ
แสบเบิดปาก
อ้นน้อยสิฮอดคนอยู่เฮือนบ่ แต่เฮากินน้อยหนึ่งกินเพียงก็เหลือ
นั่นแหละกินหน่อยหนึ่งก็เหลือกินฮอดทางบ้านกินเฮ็ดหลายก็ยังบ่พอกินน่ะนะพี่น้อง
อยู่นี่ไปเฮ็ดน้อยก็ยังเหลืออยู่
หลายคน แม่น
อืม
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่จีดพ่อแอเด้อจ้า
น้องนัทพ่อหวานแม่น้อยจ้า
กาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวแพนสาวนุกนี่เด้อจ้าสาวนางน้อยนางใหญ่ผู้
น้องลุงคนน่ารัก
น้องลุงคนน่ารักสาวนางน้อยนางใหญ่ผู้ไทยเด้อจ้า
กุ้งเบาลาวน้องอานนท์สาวนอมพาแซบ
ไปอีก
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว พ่อวัน ที เค เอส จ้า
เอาเบิดตอนนี้
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย